นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกุศลธรรมาอกุศลธรรมา อภยากตาธัมมานิวิตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตาตี ตีณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพจะแสดงพระธรรมเทศนา ในใจความของพระอภิธรรมและเมตตากรุณาบารมีแก่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เพื่อการบำเพ็ญกุศลของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้มีอานิสงส์หลายประการด้วยกัน จะขอนำอานิสงส์โดยย่อแต่ละอย่างมากล่าวแก่บรรดาท่านพุทธบริษัทเพื่อความเข้าใจ เพื่อการเทศในพุทธศาสนานั้นใช้คือต้องการให้บรรดาท่านทั้งหลายเข้าใจว่าบุญวันนี้มีอะไรบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ในตอนต้นบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ที่มากันก็ตั้งใจเป็นอันดับแรกคือถวายสังฆทาน การถวายสังฆทานนี่บรรดาท่านพุทธบริษัท ตามอานิสงส์ตามที่กล่าวในพระธรรมบท กล่าวในพระไตรปิฎก ยังมาในวิมาน วิมานวัตถุได้กล่าวว่า คนที่ถวายสังฆทานแล้วครั้งหนึ่งในชีวิต เอาแค่ครั้งเดียวก็ได้นะ ถ้าหลายครั้งมีอานิสงส์มากกว่านั้น ถ้าตายจากความเป็นคนแล้วไปเกิดเป็นเทวดาและนางฟ้าบนสวรรค์ชั้นที่ห้า ที่มีนามว่านิมมานดี ถ้ากลับลงมาเกิดเป็นคนใหม่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าเขาผู้นั้น ถ้าเกิดเป็นคนกี่ชาติก็ตาม จะไม่ยอมมีความยากจนเข็ญใจ ในสถานที่ใดประกอบด้วยความทุกข์ไม่มีความสุขขัดข้องในทรัพย์สมบัติ คนที่ถวายสังฆทานแล้วไม่เกิดในที่นั่น ในสถานที่ใดที่มีความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยสมบัติพระสถานเขาจะเกิดในที่นั่น นี่เป็นอานิสงส์อันหนึ่ง ของบรรดาท่านพุทธบริษัทที่ทำในวันนี้ ในการร่ำรวยมั่งมีนี้องค์สมเด็จพระชินสีห์กล่าวว่าจะรวยต่อไปจนกว่าจะเข้านิพพาน อันนี้เป็นอันดับแรก และเป็นการในสองบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน วันนี้มีอานิสงส์พิเศษนั่นคือบทเณรแปดสิบห้าองค์ และก็บทชีพราหมณ์ นักเรียนของเรียนนี้บทชีพราหมณ์อีกหกสิบองค์เศษ สำหรับท่านในบทเณรก็ดีบทชีพราหมณ์ก็ดี ทุกคนได้ฌานสมาบัติหมด เพราะว่าโรงเรียนนี้มีกฎบังคับ ว่านักเรียนที่เข้ามาเรียนได้โรงเรียนนี้ต้องได้ฌานสมาบัติ ไอ้คำว่าฌานสมาบัติมันมีอยู่สามสามตอนสี่ตอนในกันคือหนึ่ง สุขวิปัสสโก ฌานสมาบัติด้านนี้ไม่มีความเป็นทิพย์ ไม่สามารถเห็นผีเห็นนรกเห็นสวรรค์ได้ สองเตวิโชคือวิชาสาม ฌานสมาบัติของบทนี้เห็นผีเทวดาเห็นนรกได้ระลึกชาติได้แต่ไม่สามารถจะไปเที่ยวได้ หมวดที่สี่คือชละพิญโยได้แก่พิญญา หมวดนี้เห็นเทวดาได้เห็นนรกสวรรค์ได้เห็นพรหมได้เห็นนิพพานได้และไปได้ด้วย หมวดที่สี่เรียกว่าสมิทายาน สำหรับฌานสมาบัติที่นักเรียนได้วันนี้ ที่จะบวชในวันนี้นะเป็นหมวดที่สาม คือทุกคนได้ปัญญาสมาบัติ สำหรับการบำเพ็ญกุศลบรรดาท่านพุทธบริษัท พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่ามีอานิสงส์ไม่เสมอกัน อย่างให้ทานกับสัตว์เดรัจฉานร้อยครั้ง ก็ยังมีผลไม่เท่ากับให้ให้ทานกับคนที่ไม่มีศีลเลยหนึ่งครั้ง ให้ทานกับคนที่ไม่มีศีลเลยหนึ่งครั้งขอโทษร้อยครั้ง ก็มีผลไม่เท่ากับให้ทานกับคนที่เคยมีศีลและศีลขาดเสียแล้วหนึ่งครั้ง ให้ทานกับคนที่มีศีลขาดแล้วร้อยครั้ง ก็มีผลไม่เท่ากับให้ทานกับคนที่มีศีลบริสุทธิ์หนึ่งครั้ง ให้ทานกับคนที่มีศีลบริสุทธิ์หนึ่งครั้งร้อยครั้ง ก็มีผลไม่เท่ากับให้ทานแก่ ผู้ปฏิบัติเพื่อพระโสดาปัตติมรรคหนึ่งครั้ง สำหรับผู้ได้ฌานสมาบัติในบรรดาแต่พุทธบริษัท ท่านถือว่าเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อพระโสดาปัตติมรรค ฉะนั้นการที่บรรดาท่านพุทธบริษัทบวชเณรคนนี้จึงมีอานิสงส์มาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งการบวชเณรบวชพระมีอานิสงส์เป็นกรณีพิเศษ อานิสงส์อย่างอื่นใดที่ไม่ใช่บวชเณรไม่ใช่บวชไม่ใช่ไม่ได้บวชพระ อย่างนี้พ่อกับแม่เอาเฉพาะพ่อกับแม่นะ พ่อกับแม่ของคนที่บวช จะต้องโมทนาก่อน หรือโมทนาที่หลังก็ได้จึงจะมีอานิสงส์ สำหรับคนที่บวชเณรและบวชพระนี่ตามพระบาลีท่านบอกว่า พ่อกับแม่จะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม ย่อมได้อานิสงส์ทันที ตามในมงคลทีปนีได้กล่าวว่า สมมติว่าพ่อกับแม่คลอดลูกออกมาแล้ว พอคลอดแล้วก็ทิ้งไปเลย ไม่ได้เดี๋ยวหลังมาดูใหม่ว่าลูกจะเป็นหรือจะตายอยู่ที่ไหนก็ไม่ทราบ แต่ว่าพอดีลูกบวชในภายหลัง เป็นว่าพ่อกับแม่คนนั้นได้อานิสงส์ทันที นี่การบวชเณรนี่บรรดาท่านพุทธบริษัทสำหรับคนที่บวชเณรเองที่เป็นเณรนะ จะมีอานิสงส์เป็นเทวดาหรือเป็นนางฟ้าหรือเป็นพรหมได้สามสิบกัป สำหรับพ่อกับแม่จะรู้หรือไม่รู้ก็ตามโมทนาหรือไม่โมทนาก็ตาม จะได้มีอานิสงส์เป็นเทวดาและนางฟ้าคนละสิบห้ากัป สำหรับญาติโยมพุทธบริษัท ที่ทำบุญเนื่องในการอานิสงส์ถวาย บทสมณเณรในวันนี้ จะทำบุญมากก็ตามน้อยก็ตาม ถือว่าจะมีอานิสงส์องค์ละสี่กัป ก็เป็นว่าวันนี้บวชแปดสิบห้าองค์ ญาติโยมทั้งหลายก็ได้อานิสงส์คนละสามร้อยกับกว่าดรเท่าไหร่นะ สามร้อยสี่สิบกับเท่าไหร่ ญาติโยมทั้งหมดที่ทำบุญบวชในวันนี้จะมีอานิสงส์เป็นเทวดาและเป็นนางฟ้าและเป็นพรหม คนละสามร้อยสี่สิบกับ ความจริงไม่น่าจะมีลูกนะ อาศัยเขาดีกว่า เลี้ยงลำบาก แต่ว่าพ่อกับแม่ของเณร ลูกบวชด้วยแล้วก็โมทนาทำบุญโมทนาบวชคนอื่นด้วย นอกจากของตนจะได้คนเจ็ดสิบห้ากับแล้วยังได้เพิ่มอีกสามร้อยสี่สิบกับ นี่เป็นว่าเป็นการป้องกันให้บรรดาท่านพุทธบริษัทไม่ต้องลงนรกกันนานจะแสนนาน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าบังเอิญมีอายุมากอย่างนั้นจะพบพระพุทธเจ้ามาก การเป็นเทวดาได้เป็นนางฟ้าเป็นพรหมก็ดีมีความสุขกว่าคน เมื่อองค์สมเด็จพระทศพลคือพระพุทธเจ้าทรงเทศครั้งใดปรากฏว่าตามพระบาลีกล่าวว่า เทวดานางฟ้ากับพรหมบรรลุมรรคผลมากกว่าคนเพราะเขามีความสุข อันนี้บรรดาญาโยมพุทธบริษัทก็มีความสบายใจได้และอีกประการหนึ่ง เมื่อกี้นี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายฟังพระสูตรอภิธรรม อภิธรรมนี่มีความสำคัญมาก ที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ได้เจ็ดวันพระมารดาก็ต้องตาย ทั้งนี้เพราะอะไรพระพุทธเจ้าทุกองค์เหมือนกันหมด ไม่ใช่เกิดมาฆ่าแม่ แต่เป็นว่าครรภ์นั้นหรือท้องนั้นที่พระพุทธเจ้าเกิด เด็กอื่นไม่ควรจะมาเกิดซ้ำฉะนั้นพระมารดาจึงต้องตายเมื่อตายแล้วก็อยู่ชั้นดุสิต พระองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณแล้วไม่กี่ปี องค์สมเด็จพระชินสีห์ก็มีความดำริว่าพระมารดามีพระคุณมาก เคยให้น้ำนมและข้าวป้อนมาในกาลก่อนเรามีชีวิตขึ้นมาได้เพราะอาศัยมารดาเป็นต้นเหตุ แล้วองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ก็อยากจะไปสนองคุณพระมารดา จึงมาพิจารณาว่าธรรมะข้อไหน พระวินัยก็ดีพระสูตรก็ดี ที่องค์สมเด็จพระชินสีห์ทรงบรรลุมาแล้วจะเป็นของคู่ควรกับคุณของมารดาหรือไม่ก็ทรงทราบว่าไม่เป็นของไม่เป็นของคู่ควรกันยังไม่พอกับคุณของมารดา ก็พิจารณาถึงพระอภิธรรม เห็นว่าพระอภิธรรมนี้เป็นของคู่ควรกับคุณพระมารดาจึงตัดสินใจ ตั้งใจว่าจะไปเทศองค์สมเด็จ เทศสงเคราะห์พระมารดาที่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก เมื่อดำริเช่นนั้นแล้วองค์สมเด็จพระที่แก้วหลังจากแสดงยมกปาฏิหาริย์วันนี้ไม่ไม่เทศยมกปาฏิหาริย์นะมันยาว หลังจากแสดงยมกปาฏิหาริย์ที่เมืองพาราณสีแล้วองค์สมเด็จพระที่แก้วก็ขึ้นไปบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เวลานั้นเมื่อขึ้นไปแล้วก็พระอินทร์ก็มาต้อนรับตามธรรมดาพระพุทธเจ้าเวลานั้นสูงแปดศอกของมนุษย์ แปดศอกของมนุษย์เวลานี้ก็เท่ากับสิบหกศอกของมนุษย์เวลาปัจจุบันแปดศอกเวลานั้นนะสูงมาก แต่เมื่อเวลาในองค์สมเด็จพระกวันขึ้นไปที่บรรดุกำพลศิลาอาสน์เขตดาวดึงส์ พระอินทร์ก็ตั้งมาต้อนรับ เมื่อพระอินทร์มาต้อนรับก็ทรงคิดว่าพระนิมนต์ให้พระเจ้าประทับบรรดุกำพลศิลาอาสน์ที่เป็นแท่นประทับของพระอินทร์ ตอนนี้พระบรรดุกำพลศิลาอาสน์นั้นยาวสามสิบโยชน์ กว้างสิบห้าโยชน์ สูงสามสิบโยชน์ สูงสิบห้าโยชน์เหมือนกัน พระอินทร์ก็คิดในใจว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาเป็นมนุษย์ สูงแค่แปดศอกของมนุษย์ ท่านนั่งอยู่บนพระแท่นบรรดุกำพลศิลาอาสน์ ก็มีสภาพไม่ต่างอะไรกับแมลงตัวเล็กๆเกาะบนเก้าอี้ แต่ถึงกระนั้นก็ดีในเมื่อองค์สมเด็จพระชินสีห์มีบารมีมากมีบุญมากเป็นพระบรมครู พระอินทร์ก็นิมนต์ให้นั่งบนบรรดุกำพลศิลาอาสน์ ไม่เมื่อพระอินทร์คิดอย่างนั้นองค์สมเด็จพระบรมโลกนาถจึงได้ทรงโยนสังฆติ พอโยนไปแล้วก็ไปคล่อมปิดบรรดุกำพลศิลาอาสน์พอดีและองค์สมเด็จพระชินสีห์ก็นั่งพอนั่งประทับก็ใหญ่โตพอดีกับบรรดุกำพลศิลาอาสน์ นี่ว่าเป็นเก้าอี้ที่พอเหมาะพอดีกัน พระอินทร์เห็นอย่างนั้นก็ตกใจจึงกราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา ว่าพันเตภควาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า เมื่อพระองค์ขึ้นมาใหม่ๆตัวเล็กนิดเดียวแค่แปดศอกของมนุษย์ เวลานี้บรรดุกมลศิลาอาสน์ยาวถึงสามสิบโยชน์ กว้างสิบห้าโยชน์สูงสิบห้าโยชน์ของมนุษย์ แต่ในเมื่อพระองค์ประทับนั่งแล้วเป็นการพอดีใหญ่โตพอดีเป็นเพราะอะไร องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่า จึงทรงฎีกาว่าพุทโธอัปมาโนคำว่าพระเจ้าหาประมาณไม่ได้ เวลาที่ท่านนั่งนั่งในฐานะที่พระเจ้าจะให้ตัวใหญ่ขนาดไหนก็ได้เป็นว่าพอดี ก็เป็นว่าตอนนี้เป็นสมเด็จพระชินสีห์ ทรงแสดงการสงเคราะห์พุทธมารดาว่าเป็นธรรมะที่สูงสุด ตอนนี้มากล่าวการฟังพระอภิธรรมบรรดาท่านพุทธบริษัท เรื่องพุทธมารดานี่ไม่ยากเมื่อจะฟังพระอภิธรรมจบก็ปรากฏว่าท่านบรรลุโสดาปฏิบัติ โสดาปัตติผล และนี้ต่อมาบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน สำหรับพวกเราเราพุทธบริษัทที่ฟังพระอภิธรรมจากพระสงฆ์ด้วยความเคารพ บทมาติกาเมื่อกี้ได้กล่าวว่ากุศลธรรมากุศลธรรมาพยากตาธรรมา ใจความก็มีเท่านี้สามคำแต่นอกนั้นเป็นคำอธิบายของพระเจ้าท่าน คำว่ากุศลธรรมาคือธรรมที่เป็นกุศลคำว่ากุศลที่แปลว่าฉลาด อกุศลธรรมาแปลว่าธรรมที่เป็นอกุศลคือธรรมโง่อภยากตาธรรมาธรรมที่ไม่ใช่กุศลและอกุศล เป็นเรื่องของนิพพาน เป็นคนที่มีจิตว่างจากกิเลส เมื่อองค์สมเด็จพระบรมเชษฐ์มุ่งเทศอย่างนี้ก็แสดงว่าให้คนทุกคน ละอารมณ์ที่เป็นอกุศล ถ้าปฏิบัติแต่อารมณ์ที่เป็นกุศลไม่ปฏิบัติอารมณ์ที่เป็นกุศลอย่างนั้นต่อเรื่อยๆไปไม่ไม่ช้านานตรายจิตก็สะอาดจากกิเลส นั้นในวันนี้บรรดาแต่พุทธบริษัทที่มาบำเพ็ญกุศลทั้งหมด เป็นคนที่มีอารมณ์ที่เป็นกุศลทั้งหมด ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะมาไกล หลายท่านที่มาถึงวัดท่าซุงเป็นหลายร้อยกิโลก็มี อย่างต่ำๆก็ร้อยกิโลเศษ ตั้งมาตั้งตั้งใจทำบุญกันโดยเฉพาะ ในการฟังอภิธรรมมีอานิสงส์อย่างไง สำหรับคนบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเป็นของไม่ยาก ท่านฟังอภิธรรมในชาตินี้ด้วยความเคารพแม้แต่จบเดียว แล้วก็ท่านไม่ลืมอภิธรรมคำว่าไม่ลืมก็หมายความว่าก่อนจะหลับก่อนจะนอน นึกว่าบทอภิบทอภิธรรมที่พระสวดเราเคยจำได้ว่ากุศลธรรมากุศลธรรมาปยากตาธรรมาเป็นต้น ว่าธรรมะนี้เป็นธรรมะที่องค์สมเด็จพระทศพลเทศสอนไว้ ว่าเป็นธรรมะสูงสุดที่ควรกับคุณของมารดา เพียงแค่นี้บรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้า ท่านตายจากความเป็นคนเมื่อไร คำว่าอบายภูมิคือหนึ่งเป็นสัตว์นรก สองเป็นเปรตสามเป็นสุรกายสี่เป็นสัตว์เดรัจฉานจะไม่มีกับท่าน มันหมายความว่าท่านอาจจะเป็นเทวดาก็ได้เป็นนางฟ้าก็ได้เป็นพรหมก็ได้ตามกำลังใจของท่าน ถ้ากำลังใจก่อนตายของท่านนึกถึงธรรมข้อนี้เบาๆก็เป็นเทวดาและนางฟ้า ถ้ามีกำลังใจหนักแน่นเป็นฌานก็ไปเป็นพรหม ในเมื่อไปเป็นเทวดาก็ดีไปเป็นนางฟ้าก็ดี ในเมื่อพระศรีอานทรงตรัสก็อุบัติขึ้นในโลกอีกไม่นานนักประมาณสามล้านปี สามล้านปีนี่ไม่นานนะอยู่ดาวดึงส์นั้นไม่ได้กี่วัน ดาวดึงส์นั่นหนึ่งร้อยปีของเราเป็นหนึ่งวันของเขา สามสิบวันเป็นหนึ่งเดือนสิบสองเดือนเป็นหนึ่งปีเหมือนกัน อายุของดาวดึงส์จริงๆจะมีอยู่ได้พันปีทิพย์ แต่ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทบวชเณรทั้งวันนี้ มีอานิสงส์จะต้องอยู่ดาวดึงส์ตั้งสามร้อยสี่สิบกัป อยู่นานมาก ก็เป็นว่าต้องพบพระพุทธเจ้ากันแน่ในโลกนี้ยังมีในกัปนี้ยังมีพระเจ้าอีกหกองค์คือหนึ่งพระศรีอาน แล้วต่อไปรุ่นที่สองก็มีพระรามเป็นเบื้องต้น ยังช้างปาดิลายกะเป็นสุดท้าย เป็นนั้นว่ากัปนี้มีพระเจ้าสิบองค์ เป็นเพียงว่าท่านฟังเทศจากพระศรีอานเพียงแค่จบเดียวทุกคนก็จะบรรลุมรรคผลเป็นพระอรหันต์ หลังจากนั้นก็นิพพานไป นี่สำหรับอภิธรรมที่เราคนฟังนะ เดี๋ยวมาว่ากันถึงสัตว์ฟัง เมื่อคืนเมื่อวานนี้ก็เทศทีแล้ววันนี้ลงเทศเมื่อวานวันนี้คนมากกว่า ว่ากันถึงสัตว์ฟังอย่างคนที่ไม่รู้เรื่องเลยพวกเรารู้เรื่อง คำว่ารู้เรื่องก็หมายความพระที่สวดเราทราบว่าท่านเป็นพระ และถ้อยคำที่สวดมาเราก็ทราบว่าเป็นพระอภิธรรม ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้เป็นเป็นบทมาติกาครับว่าบทมาติกาเป็นแม่บท มาฟังกันว่าเมื่อเวลาสัตว์ฟังคือว่าในสมัยพุทธกัสสป เวลานั้นพระพุทธเจ้าพุทธกัสสปทรงสอนบรรดาพันธุพระทั้งหลาย ให้ศึกษาในพระอภิธรรมโดยย่อคือบทมาติกาและพระธรรมเจ็ดคัมภีร์ ที่สวดกลางคืนกับสวดกลางวันเนี่ยเหมือนกัน แต่ต้องว่าพระฟังแล้วก็นำไปซักซ้อมกันในถ้ำ ในถ้ำนั้นบังเอิญมีค้างคาวห้าร้อยตัว นอนกลางวันเอาขาจับบนอันท่านเพดานถ้ำหัวห้อยลงมา และในขณะนั้นก็มีมีงูเหลือมแก่ตัวหนึ่งนอนอยู่ข้างถ้ำสำหรับค้างคาวนั้นฟังเสียงพระสวดพระเสร็จสวดซ้อมพร้อมๆกันเสียงเสมอกันไพเราะ ฟังฟังไปฟังไปก็ไม่รู้ว่าเป็นธรรมะ ไม่รู้ว่าเป็นพระสวดชอบเพียงเสียงพระธรรมเท่านั้น แล้วก็ไม่รู้ว่าเสียงพระธรรมเราจะเรียกว่าชอบเสียงธรรมเสียงชอบเสียงที่สวดเพลิน เพลินไปในที่สุดก็ง่วงหลับหลับก็หล่นลงมาตายพร้อมกันทั้งห้าร้อยตัว เมื่อตายทั้งห้าร้อยตัวแล้วไปเกิดว่าตายแล้วก็ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลกทั้งหมดนั่นแค่แค่เขาไม่รู้เรื่องนะ ต่อมาเมื่อพระเจ้านี้อุบัติขึ้นในโลกค้างคาวเทวดาทั้งหมดพวกนั้นก็มาเกิดเป็นคน มาเกิดเป็นคนก็เป็นลูกชาวประมงซะอีก ชาวประมงต้องฆ่าสัตว์ทุกวันเป็นบาป บาปของชาวประมงนี่นับไม่ได้บรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าวันหนึ่งวันหนึ่งจับสัตว์มากเหลือเกิน แต่ว่าต่อมาเมื่อพระสารีบุตรไปที่นั่นคนทั้งห้าร้อยคนมีความเลื่อมใสในพระสารีบุตร จึงลาพ่อลาแม่ขออนุญาตบวชในสำนักของพระสารีบุตร เมื่อบวชแล้วพระสารีบุตรก็ทรงสั่งสอนธรรมวินัยตามกำลังที่พึงสอนได้ วันหนึ่งองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มาบิณฑบาตในตอนเช้า ก็มาคอยพระสารีบุตรที่ปากสระโปกขรณี ปรากฏว่าในขณะนั้นองค์สมเด็จพระชินสีห์เห็นพระสารีบุตรกลับมาจากบิณฑบาต จงทรงเรียกว่าสารีปุตตะดูก่อนสารีบุตรมาที่นี่ก่อน เมื่อพระสารีบุตรจะเข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระชินวรพระองค์ก็ทรงตรัสว่าสารีปุตตะดูก่อนสารีบุตร ลูกศิษย์ของเธอทั้งห้าร้อยคน เดิมทีนี่เขาเป็นค้างคาวตามที่เล่ามาแล้วเมื่อกี้นี้ แล้วก็เคยฟังอภิธรรมมาฉะนั้น วันนี้เมื่อกลับไปถึงที่แล้วเธอฉันข้าวเสร็จลูกศิษย์ฉันข้าวเสร็จ ให้เรียกประชุมพระทั้งหมดแล้วเธอจงเรียนอภิธรรมโดยย่อที่เรียกบทมาติกาที่พระสวดเมื่อกี้นี้ เอาไปสอนพวกเธอเมื่อเธอเสร็จจบพระทั้งหมดจะบรรลุอรหันต์ทั้งหมดพระสารีบุตรก็ทำตามนั้น ในที่สุดก็บรรลุอรหันต์จากบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน แม้แต่สัตว์ค้างคาวซึ่งไม่รู้ภาษามนุษย์ ไม่รู้ว่าเป็นพระไม่รู้ว่าเป็นธรรมะ เขาเกิดเป็นเทวดาแล้วเกิดมาเป็นคนก็เป็นอรหันต์ฉันใดก็บรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ทุกคนที่นั่งที่นี่รู้ว่าคนท่านที่สวดเป็นพระอันดับแรก นึกว่าเป็นพระก็เป็นสังฆานุสติเป็นบุญชั้นหนึ่งก่อน ในประการที่สองธรรมะที่พระสวดมาเรารู้ว่าเป็นพระธรรมเป็นธรรมานุสติ ประการที่สามทุกคนมีความเคารพในพระพุทธเจ้าที่มานั่งทั้งหมดที่ถ้าไม่มีความเคารพพระเจ้าแล้วไม่มากัน พระสงฆ์จะมีขึ้นมาได้เพราะอาศัยพระพุทธเจ้าเป็นเป็นพุทธานุสติ ท่านได้ในอนุสติทั้งสามด้วยได้ฟังพระอภิธรรมด้วย ฉะนั้นจึงไม่ต้องใช้เวลายาวอย่างค้างคาว คือค้างคาวไปเกิดเป็นเทวดาแล้วกลับมาเกิดเป็นมนุษย์จึงเป็นพระอรหันต์ สำหรับบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกท่านทุกคนนี้เมื่อฟังแล้ว ต้องพยายามรักษาความดีไว้โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือศีล หรือว่าธรรมะส่วนใดส่วนหนึ่งที่ท่านจำได้อย่างสังฆทานก็ดี เราเคยถวายสังฆทานเราจำได้ เราเคยใส่บาตรเราจำได้ และเราเคยบูชาพระเราจำได้เอาจำได้อย่างเดียวอย่างใดอย่างหนึ่งที่เป็นบุญกุศล เวลาจะตายบรรดาแต่พุทธบริษัททุกคนจะไม่ไปอบายภูมิกุศลจะนำท่านไปสู่สวรรค์ก่อนเป็นอย่างน้อย ดูตัวอย่างพระซึ่งเป็นลูกลูกชาวประมงทั้งหมดแต่ความจริงเขาทำบาปมากกว่าเรา แต่ว่าไม่ทันจะตายเขาก็เป็นพระอรหันต์ไม่ใช่บาปกันได้คือบุญสามารถบันดาลหนีบาปได้ เมื่อทุกท่านมีความเลื่อมใสตั้งใจจำแบบนี้แล้วตายจากความเป็นคนไปเกิดเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าหรือพรหม ฟังเทศจากพระพุทธเจ้าคือพระสงฆ์พระศรีอริยเมตไตรเป็นแค่จบเดียวก็เป็นพระอรหันต์ แต่ว่าไม่แน่ใจนักที่บรรดาแต่พุทธบริษัททุกท่านที่นั่งอยู่ที่นี่ ตามที่สังเกตนะมองแต่หน้าเห็นศีรษะบ้างเห็นหน้าบ้าง ก็มีความเข้าใจว่าหลายๆคนตั้งใจไว้เพื่อนิพพานชาตินี้มีอยู่แล้ว ท่านทั้งหลายที่ตั้งใจเพื่อนิพพานในชาติมีอยู่แล้วให้นึกถึงองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วคือพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ตั้งใจอธิษฐานว่าเมื่อข้าพเจ้าตายเมื่อไรขอไปนิพพานเมื่อนั้น ทำใจไว้อย่างนี้ทุกวันก่อนจะหลับและก่อนจะตื่น เวลานอนศีรษะถึงหมอนก่อนจะหลับนึกถึงว่าข้าพเจ้าถ้าตายเมื่อไรขอไปนิพพานเมื่อนั้นถึงถึงนึกถึงพระพุทธเจ้าท่าน เมื่อตื่นขึ้นมาใหม่ๆไม่ต้องลุกนึกทันทีว่าถ้าเราตายวันนี้เราขอไปนิพพาน นี่เฉพาะท่านที่ปฏิบัติในสุขวิปัสสโก สำหรับท่านที่ปฏิบัติในมโนมยิทธิหรืออภิญญา มโนมยิทธินี่คืออภิญญานะ ที่ใช้ศัพท์ว่ามโนมยิทธิก็หมายความว่าใช้เฉพาะกำลังใจ ถ้าว่าท่านที่ได้มโนมยิทธิหรืออภิญญาในตอนนี้ก่อนจะหลับ พุ่งใจไปนิพพานก่อนทั้งสองนาทีก็พอ ไปไหว้พระพุทธเจ้าหรือไหว้พระพุทธเจ้าในจุฬามณีก็ได้ที่นิพพานก็ได้ควรจะไปนิพพาน วิมานของเราอยู่ที่ไหนเข้าไปในวิมานนั้นตั้งใจว่าเมื่อเราตายจากความเป็นคนอะไรขอมาที่นี่ แค่สองสามนาทีก็พอ ตื่นขึ้นมาใหม่ๆไม่ต้องลุกจากที่นอน รวบรวมกำลังใจไว้จิตใจกำลังดี พุ่งใจของเรานี้ไปที่นิพพานตามที่เราแล้วเมื่อกี้นี้ ถ้าทำอย่างนี้บรรดาท่านบริษัททุกคนสามารถจะเป็นเป็นผู้เข้าถึงพระนิพพานได้ทันทีทันใดในชาตินี้หมายความว่าตายเมื่อไรไปนิพพานเมื่อนั้น และอีกวันหนึ่งวันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านนอกจากทำบุญด้วยตนเองแล้ว ก็ตั้งใจสงเคราะห์บิดามารดาญาติผู้ใหญ่หรือญาติผู้น้อยที่ตายไปแล้ว อย่างเมื่อกี้นี้ไทยยกบอกกล่าวว่าภัตตกะภัตตานิ การทำบุญคราวนี้ขออุทิศส่วนกุศลนี้แก่ท่านผู้ตาย อันนี้เป็นการแสดงถึงความกตัญญูรู้คุณ รู้คุณในความดีของท่านที่มีความดีกับตนท่านที่เป็นพ่อท่านที่เป็นแม่ปู่ย่าตายายเป็นญาติผู้ใหญ่ท่านมีคุณกับเรา ถ้าเราไม่มีต้นตระกูลเราก็เป็นตนขึ้นมาไม่ได้การที่มีตนขึ้นมาได้ก็อาศัยความเมตตากรุณาของท่านเมตตาความรักกรุณาความสงสารท่านสละทุกอย่าง เพื่อสละความสุขของท่านต่อความเป็นอยู่ในชีวิตของพวกเรา ขึ้นชื่อว่าเป็นความดีของท่าน ตอนนี้วันนี้บรรดาทุกท่านตั้งใจทำบุญแล้วตั้งใจอุทิศส่วนกุศลให้ท่าน เป็นการสนองความดีที่ที่ท่านทำให้แก่เรา คนที่สนองความดีอย่างนี้องค์สมเด็จพระจินสีกล่าวว่านิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงชมเชยว่าคนที่มีความกตัญญูรู้คุณ ที่ทำแล้วท่านทำแล้วท่านสนองตอบคุณท่านเรากล่าวว่าบุคคลนั้นเป็นคนดี นี่หมายความว่าคนที่จะเป็นคนดีได้คือต้องเป็นคนที่มีความกตัญญูรู้คุณพระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญตามนั้น เป็นนั้นว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านนอกจากทำความดีเพื่อตนแล้ว ยังตอบสนองคุณคุณของท่านที่ตายไปแล้วด้วยชื่อว่าเป็นคนดีอย่างยิ่งอรบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิง วันนี้เทศมาก็เหลือเวลาประมาณสามนาที ขออำนาจบุญกุศลบุญญาศีที่บรรดาท่านพุทธบริษัททำแล้วในวันนี้ และวันนี้ก็เป็นวันสะเดาะเคราะห์ คำว่าเคราะห์นี่หมายความว่าเป็นบาปเก่าที่เราทำมาแล้วในชาติก่อน บาปถ้าเวลามันให้ผลจะมีแต่ความเร่าร้อนไม่มีความสุข เหมือนกับคนยืนอยู่ในกลางแดดในกลางแจ้งเวลาปัจจุบัน ระหว่างนี้มันร้อนมาก ถ้าท่านยืนในกลางแจ้งมันจะร้อนจัด ถ้าบังเอิญเรามีร่มคันเล็กๆคันย่อมๆมากลาง มันจะบรรเทาความร้อนลงไปนิดหน่อย ถ้าบังเอิญใครเขาเอาน้ำมาค่อยๆราดมันจะเพิ่มความเย็นมีความเย็นขึ้นมา แต่แสงแดดที่กล้ามีความร้อนมันยังไม่หมดชั้นใด แสงแดดก็ยังร้อนอยู่ชั้นนั้นแต่ว่าในอาศัยที่เราอาศัยน้ำ น้ำราดตัวมันก็ยังมีความเย็นต่อสู้กันไป น้ำทำให้เราเย็นแสงแดดทำให้เราร้อนข้อนี้ชั้นใด คำว่าเคราะห์คือบาปอกุศลเก่าที่สนองเรามามันจะทำให้เรามีความเร่าร้อน ทีนี้การทำบุญบุญนี่เหมือนน้ำบุญเป็นความดี การสมาทานศีลก็ดีการถวายสังฆทานก็ดีการบวชเณรก็ดีการบวชชีก็ดีการฟังอภิธรรมก็ดี ทั้งนี้เป็นน้ำที่มีความเย็นมากที่สุด สามารถทำมนุษย์ที่มีความเร่าร้อนให้มีความมีความเย็นมีความสุขได้ชั้นใด ฉะนั้นการสะเดาะเคราะห์ของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ก็เริ่มมีมาตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปคือบาปเก่ามาจะสนองท่านเท่าไรก็ตามที อาศัยบุญทั้งหลายเหล่านี้ที่ท่านทำสามารถจะทำจิตใจท่านเยือกเย็นได้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คำว่าบาปเราล้างมันไม่ได้ แต่ว่าเราต้องทำบุญหนีบาปตัวตัวอย่างเช่นพระห้าร้อยองค์ที่เป็นลูกเออเป็นเป็นค้างคาวมาเกิดเป็นลูกชาวประมง เขาทำบาปกันทุกวันหาปลาเป็นลำๆแต่เขาก็ไม่พ้นบาป แต่ในที่สุดอาศัยที่ฟังพระธรรมจากองค์ขององค์สมเด็จพระบรมโลกนาถที่ภาษาที่บทไปสอน อาศัยบุญใหญ่เข้าถึงตัวเขาเป็นพระอรหัตผล ในขณะที่เป็นพระอรหันต์นั้นบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านบาปยังตามสนองอยู่คือยังมีร่างกาย การฆ่าสัตว์มันทำให้ป่วย การลักทรัพย์ทำให้ของหาย ทำกาเมสุมิจฉาจารเป็นเหตุให้คนในปกครองดื้อด้าน การวัจกาวาจามุสาวาทเป็นเหตุให้พูดคนไม่ชอบใจ การดื่มสุราเมรัยเป็นเหตุให้ปวดศีรษะหรือเป็นโรคเส้นประสาทมันยังมีอยู่ แต่ในเมื่อเขาตายจากศาสนาตายจากร่างกายนี้เมื่อไรความสุขจะพึงมีมากที่สุดนั่นคือพระนิพพานอรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน ผลบุญอันใดที่บรรดาค้างคาวทั้งหลายทำแล้ว ได้บรรลุผลตามในในศาสนาองค์สมเด็จพระทิพย์แก้วคือเป็นอรหันต์ชั้นใด ของบรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายจะมีความผลเช่นนั้นในที่สุดในที่สุดธรรมเทศนานี้ อาตมาภาพขอตั้งสัตยาธิฐานอ้างคุณพระศรีรัตนตรัย มีพระพุทธรัตนะธรรมรัตนะและสังฆรัตนะทั้งสามประการ ขอจงดลบันดาลให้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล และจงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวันนะสุขะพละและปฏิภาณหาปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาทุกประการ อาตมาภาพรับทานวิสัชนามาในธรรมีกถาก็ขอยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีแต่ประการฉนี้
อันลยังสาธุกาลังตถามะเส สาธุ สาธุ สาธุ